เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางซาร่าเทเลอร์ เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นายแพทริกแควานา คู่สมรสเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
A little over three years. I arrived in twenty twenty.
จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสว่างภู่พัฒน์วิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏประธานคณะกรรมการดำเนินงานในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนำนายกสภาและอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคกลางจำนวน สิบสี่ แห่ง กับนายกสภาและอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน สิบสอง สาขาวิชาดังนี้ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนและสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
เกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ มอบเกียรติยศในครั้งนี้ให้ก็ยังคงพูดเหมือนเดิมค่ะสัญญาว่าจะรักษา เกียรติที่ท่านมอบให้นี้ให้ดีที่สุดค่ะ